สวัสดีครับ ผมธนากรวลัมพร วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับทริคสำคัญ เพื่อสร้างมูลค่าและเพิ่มความน่าสนใจให้กับธุรกิจคอนโดมิเนียมของท่านครับ
ปัจจุบันการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่พักอาศัย ต้องเลือกที่ดีที่สุด ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องสภาพแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวก ขนาดของโครงการ และราคา
เพราะท่ามกลางคอนโดมิเนียมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามความนิยมสำหรับมือใหม่หัดซื้อหรือผู้ที่ต้องการเป็นเจ้าของ อาจจะกำลังมองหาผู้ช่วยชี้แนะวิธีเลือกซื้อคอนโดที่ถูกใจว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง หากต้องการเป็นเจ้าของสินทรัพย์แน่นอนครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีคำตอบให้ครับ
จากการเติบโตของภาวะเศรษฐกิจและสังคมไทยในปัจจุบัน ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงาน ต้องย้ายถิ่นฐานเข้ามาในเขตเมืองเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มจากพฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นปัญหาสุขภาพ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญกับปัญหาสุขภาพ จากพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ที่อยู่อาศัยในเขตเมือง โดยเริ่มจากผู้พักอาศัยในอาคารชุด หรือคอนโดมิเนียมก่อน จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาโดยมุ่งหวังให้เป็นโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพบริการของอาคารชุด ให้เป็นที่อยู่อาศัยต้นแบบในการสร้างเสริมสุขภาพให้แก่ผู้อยู่อาศัยตามวิถีคนเมือง การเป็น Smart and Healthy Condominium เป็นการเสนอทางเลือกให้กับผู้อยู่อาศัย ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการมีข้อเสนอ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการตัดสินใจเลือกคอนโดมิเนียมที่ต้องการความใส่ใจในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีบนที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ
ทางเลือกเพื่อเพิ่มมูลค่าที่อยู่อาศัยให้เป็นไปตาม Smart and Healthy Condominium ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เพียงแค่ท่านสมัครเข้าร่วมโครงการและดำเนินการตามแนวทาง เจ็ด ขั้นตอน เจ็ด ขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ขั้นตอนที่หนึ่ง จัดตั้งและพัฒนาทีมหรือคณะกรรมการจัดการสุขภาพประจำคอนโดมิเนียม
เพื่อทำหน้าที่ร่วมกันกำหนดนโยบายส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้อยู่อาศัยในคอนโดมิเนียม
สำรวจภาวะสุขภาพและรวบรวมความต้องการบริการสุขภาพของสมาชิกคอนโดมิเนียม จัดบริการด้านสุขภาพที่เหมาะสมความต้องการให้แก่สมาชิก ขั้นตอนที่สอง หลังจากได้ข้อมูลภาวะสุขภาพและความต้องการบริการสุขภาพของสมาชิกแล้ว
ก็จะนำข้อมูลนั้นมาออกแบบกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ
โดย หนึ่ง วิเคราะห์หาพฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นปัญหาสุขภาพสำคัญที่จะนำมาแก้ไขปัญหาของสมาชิก สอง วิเคราะห์ปัจจัยที่เป็นสาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยงหรือพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่พึงประสงค์ สาม นำรายละเอียดมาเขียนเป็นแผนงานสร้างเสริมสุขภาพ สี่ กำหนดแนวทางและจัดทำแผนประเมินผลการดำเนินงาน ห้า ประชาสัมพันธ์แผนงานและรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านสุขภาพให้สมาชิกคอนโดมิเนียมได้รับรู้ ขั้นตอนที่สาม
การศึกษาด้วยตนเอง
ขั้นตอนนี้คณะกรรมการจัดการสุขภาพประจำคอนโดมิเนียมต้องจัดหาข้อมูล จัดหาอุปกรณ์ เครื่องมือ วัดความดันโลหิต เครื่องชั่งน้ำหนัก แอปพลิเคชัน การสำรวจพฤติกรรมของหน่วยงานต่างๆ หรือบอกแหล่งข้อมูลที่จำเป็น เพื่อให้สมาชิกสามารถใช้เทคโนโลยีด้านสุขภาพ ในการจัดการสุขภาพตนเอง เช่น แอปพลิเคชันคำนวณแคลอรี่ในอาหารที่รับประทานในแต่ละมื้อ การคำนวณอัตราการเผาผลาญ และแผนการออกกำลังกายเป็นต้น ขั้นตอนที่สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ
นอกจากการศึกษาด้วยตนเองของสมาชิกแล้ว
คณะกรรมการจัดการสุขภาพประจำคอนโดมิเนียม จะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของสมาชิก เช่น การบริการตรวจคัดกรองสุขภาพ กิจกรรมตลาดนัดสุขภาพ หรือการรณรงค์เรื่องสุขภาพในวันสำคัญ หรือในวันจัดกิจกรรม หรือจัดกิจกรรมของคอนโดมิเนียม ขั้นตอนที่ห้า
จัดพื้นที่หรือมุมเรียนรู้ด้านสุขภาพ
คือการทำให้ทุกพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดมิเนียมเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพ ได้แก่ ไอ ที Library เส้นทางสุขภาพ Health Corps รวมถึงช่องทางการเรียนรู้ผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์ ขั้นตอนที่หก การจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขภาพ เป็นการจัดสิ่งแวดล้อมทางกายภาพของคอนโดมิเนียม ทั้งภายในและภายนอก รอบอาคารชุดให้มีความปลอดภัย สะดวก มีสุขอนามัย รวมทั้งมีบรรยากาศที่เป็นมิตรต่อสุขภาพ เช่น ห้องออกกำลังกายหรือฟิตเนส สวนหย่อมเพื่อการเรียนรู้ด้านสุขภาพ ป้ายประกาศให้ความรู้ ศูนย์บริการด้านสุขภาพ หรือ Health Service Center คอนโดมิเนียมสีเขียว มีร้านค้าอาหารปลอดภัย คอนโดมิเนียมสีขาว ปลอดบุหรี่หรือยาเสพติด ขั้นตอนที่เจ็ด ทุกกิจกรรมจำเป็นต้องมีการประเมินผลเพื่อการปรับปรุง
ซึ่งรวมถึงการออกแบบกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพเพื่อให้เหมาะสมกับผู้พักอาศัย
ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานมีคุณภาพ การจัดบริการคอนโดมิเนียมสร้างสุขภาพจะมีการติดตามประเมินในสองแบบ คือ หนึ่ง ประเมินความพึงพอใจและความต้องการบริการ สอง ประเมินผลสัมฤทธิ์ของโครงการ เช่น ความรอบรู้ด้านสุขภาพ พฤติกรรมสุขภาพ และสภาวะสุขภาพ เป็นต้น ซึ่งสามารถใช้การประเมินผ่านรูปแบบแอปพลิเคชัน หรือการสุ่มสำรวจด้วยแบบประเมินตามความเหมาะสม
สรุป เจ็ด ขั้นตอน
ขั้นตอนที่หนึ่ง จัดตั้งและพัฒนาทีมหรือคณะกรรมการจัดการสุขภาพประจำคอนโดมิเนียม
ขั้นตอนที่สอง ออกแบบกิจกรรม
ขั้นตอนที่ สาม ศึกษาด้วยตนเอง ขั้นตอนที่ สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ขั้นตอนที่ ห้า จัดพื้นที่หรือมุมเรียนรู้ด้านสุขภาพ ขั้นตอนที่ หก จัดสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขภาพ ขั้นตอนที่ เจ็ด ประเมินผล
การส่งเสริมคุณภาพบริการของอาคารชุดหรือคอนโดมิเนียมให้เป็น Smart and Healthy Condominium ตามมาตรฐานของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ มาร่วมเป็น Smart and Healthy Condominium ด้วยกันนะครับ